ละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Bloons ที ดี ภาค หก นะครับผม เอาละ ในครั้งนี้เรามาดูกันนะครับว่า challenge จะเป็นแบบไหนนะครับ เปิดขึ้นมา ไหน อืม อืม ให้เน้นตัวเรือนะครับ แต่นี้เขาให้เราเน้นตัวเรือ คำนวณอยู่ ก็ต้องมีเรือที่มีการเงินนั่นเอง ไปได้แหละ ยังดีที่เขาให้ฮีโร่ตัวนี้นะครับ เพราะเป็นฮีโร่สายเวท ที่สามารถที่จะโจมตี ทะลุสิ่งกีดขวางได้ครับ แต่มันก็แบบไม่ใช่ไม่ใช่ตัวที่ดีที่สุดในด่านนี้เลยอะ ถ้าไว้ล่างหน่อยล่ะ ถ้าไว้ตรงนี้มันตีได้ทุกที่ แต่ว่ามันก็เสี่ยงในช่วงต้นเกมไง คำว่าตีได้ทุกที่หมายถึงว่ามันตีได้ทั้งฝั่งซ้ายและขวา แต่ถ้าไว้ข้างบนนี้ก็ได้เหมือนกัน ปึ๊บ ไว้ข้างล่างดีกว่า ลองดู ไม่ลองก็ไม่รู้ครับทุกคน เอาละเดี๋ยวผมจะวางตัวเรือนะครับ เอาไว้ ด่านนี้มันให้เราเน้นใช้ตัว เรือเป็นพิเศษ ก็ขอใช้เลยละกัน แน่นอนเอาเป็นสายกันเงิน และหวังว่าฮีโร่จะสามารถผ่านในฝั่งขวาได้ ด่านนี้ให้เล่น แปดสิบ ด่านนะครับ ก็อาจจะนานนิดนึงนะ แต่เราจะเล่นไปต่อ ให้ถึงด่าน หนึ่งร้อย กันไปเลยครับผม คราวนี้มันมาฝั่งขวาเราจะใช้ฮีโร่ช่วย ตามที่ได้ควบคำนวณเอาไว้ตั้งแต่แรกนะ วางน้ำเผื่อไว้ไหม เดี๋ยวผมจะวางเจ้าเรือเนี่ยไว้ทั้งสองฝั่ง ช่วยกัน มันเริ่มมาทั้งซ้ายทั้งขวาละ แบบต่อเนื่องกัน Hero Power ผมว่าคงจะกดบ่อยๆเหมือนกันนะ โอเค ยิ่งดีนะที่ด่านนี้มันเป็นด่านแบบ easy ยากง่ายอ่ะมันอยู่ที่ว่าเงินที่มันให้เราในการเล่นครับ ว่าด่านนั้นมันให้เยอะน้อยเท่าไหร่ แล้วก็การอัพตัวว่ามันใช้เงินมากน้อยยังไง อย่างนี้ผมถือว่าโอเคอยู่ วางน้ำไหมครับ แล้วเดี๋ยวตาหน้า มันก็จะมาฝั่งขวา ผมต้องพยายามอัพเจ้า Merchantman ตัวนี้ให้ได้ ยัง มันยังไม่มา โอเค ดีเลย อันนี้ ฮีโร่เรามันเหมือนแบบเป็นผู้ปกป้องตอนจะจบอะ ตอนจะหลุดอะมันจะช่วยยิงตอนนั้นได้ อัพพันเก้าห้าสิบ แล้วก็ไปฝั่งขวา อัพอีกตัวหนึ่ง แล้วก็กลับมาฝั่งซ้าย <laughs> จะสลับกันไปกันมาหน่อยนะ ผมอยากเล่นตัวเรือสักประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณเจ็ดตัว แล้วก็พอละ โอเค หรือว่าจะน้อยกว่านั้นก็ได้นะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้ตัวนี้ถ้าผมแบบมาซ้ายนิดนึงนะ มันจะช่วยยิงฝั่งบังซ้ายได้ดีมากขึ้น จบด่านนี้จะได้ยังเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย เกือบเนาะ นิดเดียวไม่ได้ เสียดาย มันนิดเดียวจริงๆอะแหละ อือหือ แล้วเดี๋ยวจะวางเรือไว้ฝั่งขวาเสริมขึ้นมา ไม่งั้นถ้าหวังพึ่งแค่ฮีโร่มันก็จะแบบว่า กลัวๆนิดนึงเนาะ โอเค วางให้ดีที่สุด เหมือนจะหลุดนะน่ะ ดีมีหนามฮีโร่คอยช่วยอยู่หน่อย ถ้าจะหลุดก็ยังโดนหนามฮีโร่ ก่อนที่จะเป็นหนาม อ่า knowledge เนาะ โอเค พวกตัวพังตัวมาทีมเรายังพอสู้ได้ด้วย เพราะว่า พวกตัวเรือพวกนี้มันตีพังตัวเป็นครับ อือหือ ทีนี้มาฝั่งขวาอย่างนั้นเหรอ หนามจัดการ โชคดีจริงๆเลยที่หนามไปฝั่งขวา เราเลือกไม่ได้นะ ตำแหน่งที่หนามมันจะไปอะ สุ่ม โชคดีก็ดีไป โชคไม่ดีก็ เหมือนไม่มีหนามมันนั้นเลยอะ จะสลับซ้ายขวาไปเรื่อยๆแล้วกันนะ อืม หนามตรงนั้นดีอยู่ ช่วยป้องกันได้ ฝั่งซ้ายจะเป็นฝั่งที่มันจะมาเยอะกว่าฝั่งขวา แต่ฝั่งขวาก็ มัน มัน มันเป็นทางแคบๆอะครับ เพราะฉะนั้นมันก็แบบลำบากนิดนึงในการป้องกัน วางคู่กัน จุดนี้ไม่เสียหายเลยกับการวางตัวเรือ ทีนี้เราก็จะแบบว่ามีการป้องกันทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาแบบ เท่าๆกันอยู่ ถือว่าโอเคนะ ใกล้จะถึงด่านเหล็กแล้ว แล้วเราไม่ได้เอาฮีโร่ไว้ข้างหน้า นั่นหมายความว่าผมต้องทำการอัปเกรด เรือสักตัวใดตัวหนึ่ง ให้มันสามารถที่จะตีตัวเหล็กเป็นครับ เราก็ดูว่ามันจะมาฝั่งไหน ถ้ามันมาฝั่งขวาเราอัพตัวนี้ มาฝั่งซ้ายรับตัวนี้ครับ ให้เป็นตีเหล็กได้ นั่นคืออัพสาย hot shot นั่นเอง อย่างนี้เลย แหลม ผมอัพไปเลยแล้วกัน ให้เจ้านี่มันสามารถที่จะยิงเป็น hot shot ได้ มันเป็น grapeshot ด้วย ก็ เสริมการป้องกันให้กับเราได้ดีมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวผมก็จะเพิ่มเรือเข้าไปอีก เดี๋ยวก็อีกไม่นานเดี๋ยวผมก็จะ เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นละ หมายถึงว่าเปลี่ยนเป็นเรือประเภทอื่น ก็ยังจะใช้เรืออยู่เนี่ยแหละ แต่ว่าจะใช้เป็นเรือสายไหนก็ตามนั้นไป เสริมตรงนี้อีกตัวนึง อืม โอเค เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเป็น Merchantman เพิ่มขึ้นมาอีก ทีนี้เราก็แบบจะได้เงินค่อนข้างโอเคแล้วนะ ในแต่ละด่าน แล้วก็ผมก็จะเสริมเรือมาตรงนี้สักตัวนึงสุดท้าย ไม่ได้ติดอะไรเลย โอเค ตัวสุดท้ายละ แล้วก็จะตรงตามที่ผมบอกไว้ว่าผมจะสร้างเรือตัวนี้ประมาณเจ็ดตัวครับ นี่ก็เจ็ดตัวพอดีเลย ผมจะวางไว้ตรงหัวมุมต่างๆแบบนี้เนี่ยแหละ อืม พอจะครบเจ็ดตัวนะครับ ทีนี้ถ้าอยากให้การป้องกันว่ามันเข้มข้นมากยิ่งขึ้นเนี่ย เราก็ต้องอัพเป็นสตรองขึ้นมา แต่ก่อนอื่นเราทำฝั่งนี้ให้มันแข็งแกร่งขึ้นก่อน อือฮึ แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัพเป็น Favor Trade ไปเลย เพื่อให้ได้เงินมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ในแต่ละด่าน ฝั่งนี้อัพ Grape Shot เพิ่มมาตัวหนึ่งก็น่าจะดีละ ข้างหลังนี่ผมอัพเป็น Grape Shot ไปเลย อืม ข้างหน้าจะเป็น Hot Shot ข้างหลังจะเป็นแค่ Grape Shot ธรรมดา อือฮึ ดี โอเคครับ แหลมเลย ทีนี้ก็เดี๋ยวจะอัพ Favor Trade ให้ครบ ข้างหน้าปรับ Strong ข้างล่าง ข้างหลังปรับ First สมบูรณ์แบบ ปึ๊บปั๊บ เงินกำลังเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเราต้องเริ่มคิดถึงตัวอื่นแล้ว ว่าเราจะวางยังไง โอ้ อืม จุดนั้นน่าสน ดีละ ไอเดียมันอยู่ในหัวแล้วทุกคน <laughs> จุดนั้นน่าสน อย่างน้อยมันก็ใช้ได้ทั้งซ้ายและขวา งงเลยสิ พูดถึงตัวอะไรอยู่ <laughs> เดี๋ยวทำให้ดู เอ๊ะ หรือว่าเล่นเดี่ยวๆไปเลยจะดีกว่า ลองดูก่อน ไอซ์ อุ้ยเล่นได้แฮะ จุดนี้วางได้ เดี๋ยวค่อยคิด เอาเงินกัน ทองเซรามิกเริ่มเป็นปัญหากับผมแล้ว เริ่มฝั่งฝั่งขวาเนี่ย เริ่มแบบเยอะ เดี๋ยวถ้าไม่มีการป้องกันเพิ่มขึ้นในฝั่งนั้น แล้วก็จะต้องลำบากแน่ๆเลยครับ เดี๋ยวเราคงจะเพิ่มแหละ แต่ว่าจะเพิ่มด้วยตัวไหน ไอเดียของผม ผมอยากให้ฝั่งซ้ายและขวามีตัว ตัวเรือดำน้ำอยู่ทั้งคู่ แต่จริงๆแล้วมันจะมีเรือดำน้ำอยู่สายหนึ่งที่ช่วยเราได้ทั้งสองฝั่ง ลองไหมล่ะ อ่า ลองไหมล่ะ เราสามารถสแปมสายนั้นได้ แต่ก่อนอื่นผมว่าเราควรเล่นตัวนี้ก่อนครับ ไหวไหม ไหวไหม ไหวครับ เอาให้โจมตีพังตัวเป็นแล้วก็ใส่บนเลย เพราะไอ้เจ้าเรือบินตัวเนี้ย เครื่องบินอ่ะ มันสามารถยิงได้ทั้งซ้ายและขวาพร้อมกัน เดี๋ยวให้มันเป็น tier ห้า มีแค่ตัวเดียวก็น่าจะ น่าจะสบายใจไปได้เปราะหนึ่งละ เราจะมาอัพเจ้านี้ให้เป็น tier ห้าไปด้วยไหม Trade Empire น่าคิดนะ อัพได้นะ อัพ Trade Empire ก่อนก็ได้ เพราะว่าผมคงยังไม่ได้ใช้เงินหรือว่าการป้องกันตอนนี้มันยังได้อยู่ไง เพราะว่ามีเครื่องบิน tier สี่เพิ่มเข้ามาก็ ดีขึ้นเยอะครับ เดี๋ยวรับเจ้านี่หมื่นเก้าห้าห้าศูนย์ หมื่นเก้าห้าห้าศูนย์ แล้วก็อัพไปนี่ให้กลายเป็น tier ห้า สองหนึ่งสองห้าศูนย์ สองหมื่นหนึ่งพันนะ อืม แล้วก็ใจอยากจะสแปมไอ้เจ้าตัว เรือดำน้ำนะครับ หลังจากนั้นนอ วางนาเนียดักเอาไว้ครับ ไม่ได้ใช้หนามมาตั้งนานครับ เพราะว่าการป้องกันมันโอเคแล้วไง พวกเครื่องบินนี่มันช่วยได้เยอะจริงๆเลย ช่วยได้เยอะมากเลยครับ อัพเลยไป ว่าจะรออีกหน่อยแต่ก็ไม่เอาละ ไม่รอละ ผมไม่แน่ใจอะว่าวงมันอะจะขนาดไหนอะ ชิดขวาหน่อย ไม่รู้ว่ามันถึงหรือเปล่าด้วย ถึงไหม วงแค่กระต้อยเดียวเอง ไม่คุ้มเลย ขายไป <laughs> กะจะเล่นวิชาไง โอ้โห ไม่คุ้มครับ ไม่เอา ถ้าไม่คุ้มก็ไม่เล่น ส่วนเจ้านี่ผมวางเพิ่มเข้ามาตรงนี้กัน ก็ไว้หน้าๆไปเลยจะดีไหมนะ เพราะว่าหน้าๆมันมีวงโค้งนิดนึง แล้วก็ตัดตอนจบได้ด้วย เอา มาตรงนี้ผมว่าดี หนึ่งตัวก่อน อันนี้ก็เป็นสายบน tier สี่ก็พอแล้ว ไม่ต้องถึง tier ห้าหรอก จมไว้อย่างนั้นแหละ แล้วก็เอาให้มัน ให้มันแรงขึ้นหน่อย แล้วก็ตรงนี้ด้วย วงมันก็กว้างเอาการอยู่นะ ไว้ตรงนี้ดีกว่า พอมีการเงินแล้วเนี่ย จินตนาการต่างๆ ถ้าเราอยากเล่นอะไรเนี่ย วางลงไปได้เลยครับ คิดซะว่านี่คือแผ่นกระดาษหนึ่งแผ่นที่เราอยากจะวางนู่นวางนี่ลงไป ทำได้เต็มที่ครับผม วงมันกว้างขึ้นไม่มากอ่ะ มันครอบคลุมไม่ครบอ่ะ ผมเอาไว้ตรงนี้แหละ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยคุ้มทางฝั่งซ้ายสักเท่าไหร่ แต่มันก็ดีมากกว่าในโดยรวมนะ submerge ลงไป ก็ครอบคลุมเส้นทางครับ มีเรือดำน้ำคอยตัด damage พวกตัวเขาเรียกว่าอะไรเซรามิกหน่อย อือฮึเอ๊ะผมเอาตัวนี้เป็น tier ห้าไปเลยดีไหม ผมไม่ติดอะไรนะ เงินเราเยอะมากเลย มันควรแบบ weight ทางซ้ายและขวาให้ damage มันพอๆกัน โอเค ดีขึ้นมากเลย ทีนี้ก็ แต่เราจะต้องเน้นซ้ายนิดนึง ตอนนี้มันสามารถทำได้แล้วนะ สแปมเรือดำน้ำอะ แต่ผมขอเจ้านี่อีกตัวหนึ่งเราทำให้ฝั่งซ้ายและขวามีการป้องกันที่เท่าๆกันอะ แต่จะเป็นการเท่ากันที่แบบสามารถเข้าไปช่วยทางอีกฝั่งหนึ่งได้ด้วย ปรับเป็น first ไปทั้งคู่ไหม ปรับเป็น first ดีกว่า กันการหลุดได้ดีกว่า โอเค ทีนี้เรามีเครื่องบินสองลำ ผมโอเคละ ตัวนั้น งั้นที่เหลือผมจะสแปมเจ้านี่ ตามแผนที่ผมวางไว้ตอนแรก แต่อันดับแรกอะขอ tier ห้ามันก่อน อือฮึ เท่านี้เอง แล้วก็เติมครับ เติมเข้าไป เอาเป็นสายบนนี่แหละ เพราะว่ามันมีความสามารถในการตีได้ทั้ง map จากการถล่ม missile แล้วก็ถ้ามันเห็นใครอยู่ฝั่งไหน มันก็สามารถยิงไปอีกฝั่งหนึ่งได้ ก็เป็นตัวที่น่าสนใจ ที่มันก็จะถล่ม missile รัวๆ แล้วก็มีท่าไม้ตายอย่าง First Strike Ability คอยเอาไว้ใช้ ผมว่าเรือดำน้ำทุกตัวผมปรับเป็น First ดีกว่า อืม ปรับเป็น First เจ้าตัวใหญ่ๆพวกนี้ปรับเป็น Strong ได้แล้ว แล้วให้เรือดำน้ำมาเป็นคนเก็บ อย่างเงี้ย ไม่ว่าจะมาซ้ายหรือขวา เราก็มีการป้องกันที่โอเค เงินไม่พอ ไม่เป็นไร แต่การป้องกันเราดีมากเลย ดีมากๆจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ เห็นอย่างนี้ก็เถอะ จะมาฝั่งไหนก็ได้ เราป้องกันได้ อีกอย่างเรามี First Strike เรามีความสามารถ First Strike เนี่ยดีมากเลย อย่าดูถูก skill นี้นะ มันแรงมากๆนะครับ skill ของเขาเนี่ย เพิ่มอีก จะฝั่งซ้ายฝั่งขวา มันยิง missile ไปได้ทั้งทั้ง map แต่จริงๆเราเน้น strong ทุกตัวยังได้เลย ผมลืมนึกไป ว่าเรามีเจ้าเรือดำน้ำที่จมที่ทำ damage ตัวเล็กๆได้อยู่ เพราะฉะนั้นเรื่องตัวเล็กๆไม่ค่อยมีปัญหา ปัญหามันคือตัวเรือบินใหญ่ๆ เน้นไปที่เรือบินแล้วก็ตัวเล็กๆให้เรือดำน้ำ submerge ทำลายเอาแล้วกัน submerge คือสายบนนั่นแหละ ไอ้วงเขียวๆเนี่ย ถ้าบลูนมันเข้ามาใกล้ๆอ่ะ มันจะโดนทั้งการทำลายพังตัวด้วย แล้วก็ทำ damage ด้วย อาจจะไม่ได้แรงมากกับพวกเรือบิน แต่ว่าตัวจิ๋วๆอ่ะ เจ็บหนักมากแน่ ไม่ต้องกลัว แล้วมันจะมีวิธีหนึ่งเพราะว่ามันจะมีบางจุดที่เรือดำน้ำมันยิงไม่ถึงครับ มันต้องให้ใครก็ได้อะไปอยู่ในวง ให้พวกเขามองเห็น วิธีนั้นแก้ง่ายมากเลยครับ เอาตัวไอซ์เนี่ย <laughs> ไปวางไว้สักตัวนึง วางให้มีเลย เฮ้ย อ๋อ ไหนๆที่จะเล่นทั้งที เราเล่นสายยิงดีกว่า สายเนี้ย เพราะว่ามันจะเป็นสายที่วงของเขาอ่ะมันกว้างครับ ทีนี้เรือดำน้ำก็จะเห็นเร็วขึ้น มันก็จะเริ่มยิง missile ถล่มไปเร็วขึ้น แต่จริงวางไม่คุ้มเลยอ่ะ ใจไม่ได้ชอบเลย แต่ไหนๆก็วางไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไร เราชนะการเล่นแบบธรรมดาแล้วนั่นคือด่าน แปดสิบ แต่เราจะไปต่อให้ได้ถึงด่าน หนึ่งร้อย รางวัลที่ได้เมื่อกี้แอบเห็นคือ Insta Monkey Banana Farm ศูนย์สองศูนย์ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ไปได้กับทุกอย่าง อืม โอเคเลยนะเนี่ย เอาล่ะ งั้นเรามาเติมเรือดำน้ำกันต่อทุกคน เรามาเติมเรือดำน้ำกันต่อ ผมลืมปรับสตรอง เดี๋ยวค่อยปรับ ปึ๊บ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  สวยเลย อันนี้จะเรียกว่าเน้นขวาหน่อยก็ได้เหมือนกันนะเนี่ย ถ้าวางไม่ดีนี่ผมคงไม่รู้ว่าเนี่ยมันสามารถที่จะวางลงไปในจุดนั้นได้ การเงินเราก็ดี การป้องกันของเรานี่ยิ่งเยี่ยมใหญ่เลยครับ คือซื้อแบบ overkill ไปหน่อยเหมือนกันนะเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องใช้มากถึงขนาดนี้ แต่ก็เผื่อไว้อย่างที่บอก งั้นผมจะเติม กลับมาละ ไหนๆก็ไหนๆเอาเป็นสายนี้ให้หมดแล้วกัน คือมันวางตัวอื่นไม่ได้นอกจากตัวน้ำแข็ง อันนี้เอาเป็นสายบนดีไหมเอ้ยเป็นสายกลางดีกว่า จุดนี้ก็น่าจะครอบคลุมได้ประมาณนึงอะ ก็โอเคอะฝั่งคือการป้องกันฝั่งซ้ายเนี่ยเหนือมากเหนือมากจริงๆฝั่งขวาอาจจะด้อยกว่าหน่อย แต่ผมโอเคนะ ด่านแปดสิบแปดละดูสบายไปเลยครับ เพราะว่าต่อให้ตัวอะไรมามันก็จะโดน missile ของเรือดำน้ำตัวนี้ตัดกำลังไปก่อน และยังมีเครื่องบินในการแบบบินโจมตีจากได้ทั้งทุกสองฝั่งอยู่แข็งแกร่งมากเลยทีมเรา เฮ้ยมันมีหลุดมาบ้างนะเพราะฝั่งขวาอย่างที่บอกน้อยกว่าฝั่งซ้ายเยอะ ไหนๆก็ไหนๆละเอาตัวนี้เป็น tier ห้าไปเลย ดี ดี ที มาก็ไม่รอดครับ เอาให้เขาเป็น tier ห้า แล้วก็ผมว่าจะเสริมน้ำแข็งมาฝั่งนี้ด้วยเอาให้มันได้ครบ รอบตรงนี้ให้ได้มากที่สุดวางไว้สักประมาณตรงนี้ เนาะ อัพครับ วงมันแคบแคบมันเป็นแค่ tier สี่อะมันไม่เท่ากับ tier ห้าตัวข้างบนแต่ก็โอเค มันก็ครอบคลุมเส้นทางได้เยอะอยู่ โอเคครับ แล้วไม่ว่าจะลำบากยังไง ผมยังมี skill First Strike Ability อยู่สิบลูกนะครับ ดู ดี ดี ที ด่านนี้กันดีกว่า เละครับ ดี ดี ที มาได้แค่แบบโผล่หน้าแล้วก็ตายเลย การป้องกันเริ่มดีมากยิ่งขึ้นดีดีเกินไปแล้วผมจะไม่สร้างอะไรแล้วด้วยซ้ำผมว่าเท่านี้สบายแล้ว อืมติดน้ำแข็งกันแบบ เข้มข้นแล้วก็มาโดนวงของเรือดำน้ำอยู่ไหนนี่ tier ห้า ตัด damage เออ เออเนอะและการที่เรามีเรือดำน้ำ submerse tier ห้าสายบนเนี่ย มันทำให้ผมสามารถใช้ skill First Strike Ability แบบ cooldown น้อยลงด้วย ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย ได้มามา ดี ดี ที มา มา วิ่งมา อื้อหือไม่ทันได้แสดงพลังครับตายแบบรวดเร็ว คงจะมีแต่แบดแล้วแหละที่พอจะสู้กับทีมเราได้ ด่านไหนที่มีการเงินเนี่ยมันช่างแตกต่างกันจริงๆเลยนะด่านที่การเงินไม่มีก็เน่าไปเลยครับ ต่อให้เป็นแค่ของบัคคเนียก็ตามอ่ะมันก็เงินมันก็เยอะทันทีครับ เพราะมันให้ทุกด่านแล้วมันให้หลายสิบด่าน รวมกันก็ sum up เข้ามาก็เยอะอยู่ ด่านเก้าสิบหกทำอะไรเราไม่ได้หรอก ด่านเก้าสิบเจ็ดจะมาฝั่งขวาอ่ะด่านนี้น่ากลัวนิดนึง มาแล้วครับ จะเพียงพอต่อการต่อสู้หรือเปล่า หรือจะยังไง ใช้ First Strike Ability ช่วยไปสักสองลูกครับ สามลูกไปเลย ด่าน เก้าสิบแปด ด่านนี้จำนวนเยอะจริง แต่มันมาฝั่งซ้าย ผมก็เลยแบบสบายใจมากยิ่งขึ้น อย่างที่บอกมี First Strike ให้ใช้อยู่ด้วย เก้าสิบแปด ด่านนี้เยอะจริง หนามาก ใช้ First Strike ไปสักสองลูกแล้วกัน สามอีกแถมให้ สี่ แบดมาผมจะถล่ม First Strike สิบลูกเลย ด่านแบดอะด่านร้อยนั่นแหละ แช่แข็งครับ ดี ดี ที มันแพ้พวกแช่แข็ง อ่ะ รอสิบลูกก่อน สิบแล้ว ปัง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  <laughs> พอแบบมันมีแค่แบดตัวเดียวนี่มันโดนถลุงอย่างเงี้ย มันจบไวมาก และได้รางวัลเป็น Monkey S หนึ่งศูนย์สาม นะครับ สายจะไปแบบ Spectre หน่อ ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวเชียวด่านนี้ โอ้ย การจัดให้ซ้ายขวาเนี่ย มันป้องกันได้ดีขนาดนี้ผม happy มากๆเลย มันสวยอะ่ะ ผมเวลาผมเล่นเกมนี้ผมจะชอบจัดให้แบบ ให้มันวางสวยๆอะ่ะ <laughs> ซ้ายขวาเท่าๆกัน อะไรอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายมันก็จะดีด้วยตัวของมันเองครับ และตัวที่วางทุกตัวนี่ นอกจากตัวไอซ์สายล่างแล้วเนี่ย ไม่มีตัวไหนที่ไม่มีประโยชน์เลย จริงๆไอซ์สายล่างก็มีประโยชน์ แต่ว่าตัวอื่นมันประโยชน์เยอะกว่า มันเลยกลบประโยชน์ของพวกไอซ์ออกไปเท่านั้นเองครับ โอเคครับทุกคนสำหรับการเล่นในครั้งนี้น่าจะเพียงพอเพียงเท่านี้ละ หวังว่าจะชอบกันนะครับ ส่วนตัวแล้วด่านนี้เป็นหนึ่งในด่านสนุกหนึ่งด่านเลยทีเดียวเชียว <laughs> ชอบมากเลย เอาล่ะ แล้วถ้าทุกคนชอบเหมือนที่ผมชอบแล้วก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นะครับ ส่วนผมPunzaHoneyต้องขอขอบพระคุณในการรับชมนะครับ แล้วก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีครับผม